มีดหมอปราบไพรีหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนเลิกพุทธาภิเษกคืนวันเพ็ญหนึ่งปีมีครั้งซึ่งในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองพระจันทร์เสวยฤกษ์เต็มดวงที่สุดในรอบปีหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนั่งปกปลุกเสกเดี่ยวโดยจะเรียกมนต์นี้ว่ามนต์จันทร์เพ็ญปฏิบัติสืบทอดกันมาแต่โบราณเป็นพิธีเสริมดวงชะตาขจัดสิ่งอัปมงคลให้เป็นเมตตามหานิยมบังเกิดโชคลาภมีดหมอรุ่นปราบไพรีมนต์จันทร์เพ็ญ ไม้ที่นำมาทำด้ามและฝักมีดเดิมเป็นไม้เสาศาลาของหลวงพ่อคล้ายพระเกจิชื่อดังแห่งเมืองปากน้ำโพซึ่งเป็นสหธรรมิตรแลกเปลี่ยนพุทธคมกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเมื่อครั้งในอดีต วัดหัวพวงสร้างจากไม้เสาโบสถ์เก่าของหลวงพ่อคล้ายที่ท่านชักรากมาสร้างโบสถ์ให้กับวัดหัวพวงตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้งยังเป็นศาลามุงแฝกต่อมาอุโบสถหลังนี้ได้ถูกฟ้าผ่าเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ทางวัดได้บูรณะซ่อมแซมเรื่อยมา จนสร้างอุโบสถหลังใหม่เป็นคอนกรีตและได้เก็บไม้เสาโบสถ์เก่าที่ถูกฟ้าผ่า เชื่อกันว่าทางไสยเวทนับว่าเป็นของดีของทนยสิทธิ์ที่มีอานุภาพภารานุภาพสูงตามความเชื่อ มาจนถึงปัจจุบัน บัดนี้ถึงเวลาทำประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาเพื่อหาทุนสร้างบูรณะปรับปรุงถาวรวัตถุของวัดต่อไป จึงนำมาสร้างมีดเทพศาสตราคมในครั้งนี้ ด้านมวลสารและโลหะที่ตีใบมีดพระอธิการสุรสิทธิ์เจ้าวาดวัดหัวพวงศิษย์ผู้สนองงาน ได้จัดเตรียมมวลสารเก่าหลายชนิดเพื่อบรรจุในมีดหมอและจัดสร้างตามตำราในความเมตตาอุปถัมภ์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจัดสร้างอย่างถูกต้องหลวงพ่อพัฒน์ปลุกเสกเดี่ยวในเลิกคืนจันทร์เพ็ญ หนึ่งปีมีครั้งบนใบมีดตอกรูปสิงห์ปราบโลกและอักขระคาถาลงนามหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน มีโค้ดและหมายเลขกำกับทุกเล่ม
นะโมเม
สำหรับมีดวาระนะครับ
พุทธเต ชะ
เลิกคืนจันทร์เพ็ญนะฮะเรามาดูลักษณะของมีดหมอนะครับซึ่งเป็นมีดหมอด้ามไม้ฝักไม้นะครับขนาดความยาวรวม เก้าจุดห้า นิ้วเฉพาะใบมีดยาว ห้า นิ้วนะครับนะเป็นรายที่ตอกอักขระด้วยมือนะครับแล้วก็ตรงกลางใบมีดจะตอกรูปสิงห์นะครับหรือสิงห์ปราบโรคนะครับแล้วก็นะตรงปลายใบมีดก็อาจจะมียันนะกำจัดภัยนะครับแล้วก็จะมีคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะโมพุทธายะนะครับนะมีคาถาที่ใช้ในด้านแคล้วคลาดนะครับนะมีคาถาที่ว่าด้วยติโมริติตังนะกะอีนะครับแล้วก็มี ยันพุทธซ้อนนะครับนะยันพุทธซ้อนนะแล้วก็ฝั่งนี้จะมีตัวเลขนะครับอันนี้เป็นหมายเลขกำกับนะครับนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมีอักขระคาถาต่างๆรวมถึงตอกชื่อรุ่นนะครับชื่อว่ารุ่นปราบไพรีเก้าสิบเก้านะครับนะชื่อดีนะฮะปราบไพรีนะครับนะหรือปราบศัตรูนะครับเก้าสิบเก้าก็คืออายุของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับบนด้านบนตอกนามหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับนะที่ปลายใบมีดด้านนี้นะครับนะเราจะสังเกตเห็นโค้ดนะครับโค้ดที่ตอกตรงนี้ด้านล่างนะครับนะตัวใหญ่คมชัดครับจะตอกคำว่าพระนะฮะนะหรือเรียกว่าตอกโค้ดพระไว้นะครับส่วนด้านบนนะครับจะตอกอักขระนะครับคาถานะครับเป็นอันนี้เรียกว่ายันใบพัดนะครับใช้ในด้านทางคุ้มภัยนะครับและมีคาถามะอะอุนะครับเป็นคาถาทางด้านแคล้วคลาดนะฮะแล้วก็ ที่ด้าม มีดนะฮะด้านในจะเห็นว่าได้บรรจุมวลสารต่างๆไว้นะฮะ นี่ นะครับบรรจุมวลสารไว้ในกั่นมีดนะครับก็ลักษณะโดยรวมนะครับสวยคมและเข้มขลังมากๆนะฮะ นะนี่ครับแล้วก็ ฝักและด้ามนะครับ ทำจากไม้โบสถ์นะครับไม้โบสถ์เก่า นะครับก็ลักษณะประมาณนี้นะครับสวยงามเข้มขลังตามตำราเลยทีเดียวนะครับ